สวัสดีครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้สีพามาชมควายงามนะครับเด้อของพ่อหนูครับผมบ้านจอมทองครับผม ตำบลจอมทองพ่อ ตำบลจอมทองอำเภอ
ทีมเลี้ยง
ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พ่อเราสิมาเปิดโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะไปชมกันนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่ออยู่พ่อซื้อว่างไหนพ่อ
พ่อหนูครับพ่อหนูพ้นเขต
พ่อหนูพลเขียนนะครับอยู่บ้าน
จอมทอง
จอมทอง นี่ครับผม ควายแม่ลูกบ่ครับผม
ครับลูกตัวเมีย
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่นะครับเนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกครับผมนี่ครับผม
ในท้องเก้าเจริญ
ในทองทับเก่าเจริญไปตัวนี้เป็นลูกตัวอะไรนี่พ่อ
ดาวอุดรครับ
โอ้ย
ดาวอุดรมันหูฟันหูฟันหนีก็ยังได้เพื่อนอ่ะ
เบิ้งครับผม
ตัวเนี้ยดาวอุดร
เบิ้งใบหูด้วยครับเด้อ
ฟันพร้อม
ใบหูฟ้อนล้ำคักเลยครับผมได้ประมาณจากเดือนแล้วพ่อ
ไม่ได้6 เดือนครับพ่อ
ได้6 เดือนเนาะครับเนาะ
6 เดือน
ควายตัวนี้เป็นควายแม่ลูกเด้อครับเด้ออยู่ในท้องทับเก่าเจริญไว้
ครับ3 เดือนแล้ว3 เดือนครับ
มีใบมีหลอดพร้อม
เอามาดูแก
นี่ครับผม นี่นะครับเด้อนี่ครับผม มีใบครับผมมีหลอดพร้อมครับผม ทับหมอวิทย์ครับผมหมอวิทย์ก็อยู่บ้านนี่ละ บ้านจอมทองครับเด้อเขตนี่ก็คือมิตรหมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทองครับ
มันจ้ะ
เพิ่นเป็นคน
ความสูง140บวก
140บวกนะพ่อเนาะเบิ่งหน้าตาเด้อครับเด้อ
ครับครับ ลูกแรกค่อยลูกแรก
ควายลูกแรกครับผม ฮู้บ่พ่อเลี้ยงง่ายบ่
ครับครับนิสัยดี
นิสัยดีนะครับ
กินยาบ่ไม่เรียกบ่ได้ตื่นเสียงข้องเสียงกอง
ครับผมเบิ่งใบหูเด้อครับเด้อ
รถเรียก
โอ้งามดีครับผม ควายลูกแรก <coughs> สูง140บวก
ครับ
ลูกมันไหมล่ะ
จุ่มพ่อดึงไปอีกหน่อยนะ นี่นะครับผม
ลูกมันบ่เห็น
แม่นี่ซื้อว่างไหนพ่อ
แม่คุณครับ
แม่คูณ
ลูกชื่อว่า
ลูกตุ้น
ลูกตุน
ครับ
ซื้อว่าตุน
ครับลูกตุ้น
อ้วนเนาะ ขวนตกสวงขวาเด้อครับนี่แม่
ตกตก
ลูกกระตกสวงขวาครับผมเบิ้งครับนี่ครับ
ใต้ตกวัด ตกวัดทั้งสองเลยทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ครับผม ใบหูฟ้อนล้ำเป็นลูกตัวใดเกาะ
ดาวอุดรครับเพชรอุดร
ลูก เพชรสายเพชรอุดร
เพชรสายเพชรอุดร
ก็ว่าจังสั้นเนี่ยพ่อ
สายเพชรอุดร
ใบหูฟ้อนล้ำนะครับเด้อควายแม่ลูกคมนี่สายเลือดเพชรอุดร ใบหูลูกนี่ฟ้อนล้ำครับ นี่ครับเบิ้งบันไทยอายุ6 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยเป็นแต่สอนนะครับผม ในท้องนี่ทับ3 เดือนแล้วครับทับเก้าเจริญลูกได้6 เดือน เบิ้งใบหูลูกครับผม บ่แม่นลูกดาวอุดรว่าผิดสายเลือดเพชรอุดร
ครับสายเลือดเพชรอุดร
ใบหูฟ้อนล้ำเด้อครับเด้อ ขวนตกสวงขวา แม่ก็ตกสวงขวาสมเป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ
ลงใต้กับตกกันลงใต้กับตกลงขวากับตก
นี่ครับผมเบิ้งหางแม่หางลูก
อยู่กว้างดีพอดี
นั่งกินนมอยู่บ่นี่พ่อ
ครับกินอยู่ครับ
กินอยู่นะครับเนาะ ซื้อว่าแม่คุณลูกนี่ซื้อว่าตุน
ครับ
<laughs> โอ้เป็นแต่สังแต่ตัวแม่อย่างดีครับผม เพื่อนล่ะ หน้าตาดีครับผม
เบิ่งใต้ท้องใต้ข้างไงเนี่ย
ครับผม
ผมเปิดที่15,000
เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดที่50,000
5,000เพียต่อ
บ่15,000เลยละ
150,000
ครับแม่ลูก
ท้องเก้าเจริญได้3 เดือนครับผม มีใบมีหลอดครบเป็นลูกแม่ นี่ครับผมโอเคพ่อเดี๋ยวจับลูกขึ้นเบิ้งหน้าเบิ้งตาดู
แกไปจับด้วยละ อุ้มขึ้นอุ้ม
เอาล่ะ
ปาก
นี่ครับผม
นั่นก่อน
เบิ้งคอด้วยครับโอ้ยนี่ครับผมลูก ครับผมอ่องแตกพร้อมด้วยครับเด้อเอิกบักเผาไง นี่ครับผม
หัวโนดี
หัวโหนกนูนดีครับผม ใบหูฟ้อนล้ำคือแม่คัก ครับผมเอิกบักเผาไงผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามพ่อหนูได้นะครับเนาะ ขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
089
089
536
536
9717
9717
ครับ กิ้งกลางมาเลย
150,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้
ครับ
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวแท้ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับเบิ่งตัวแท้เลย
หู้ครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้
ควายลูกแรก
ควายลูกแรกครับผมลูกที่สองขาทองทับเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อม นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามพ่อเราได้เด้อ โอ้ยเบิ่งแต่ลูกนี่ครับผมสวัสดีครับ
ลูกบ่พี่
ใบหูฟ้อนล้ำคือแม่
ไล่หลังไล่หลายหลังเต็มหมดเลย
ครับ นี่แหละครับผม เล็บก็ดีเด้อครับเด้อเล็บน้อยลูก เล็บก็ดีแม่ก็ดี นี่แหละครับผม เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ ควายสูงประมาณ140บวกนะพ่อเนาะ นี่แหละครับผม
หูหยอกยัน
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ยพ่อ
089
089
536
536
9717
9717พ่อหนูครับบ้านจอมทอง กิ่งกลางสอบถามพ่อเราได้เด้อครับราคานี่คือต่อรองได้ครับผม
แม่นบ่เลย089
หาเสียงเดี๋ยวพ่อคือมีใบหาเสียง
ของผู้แทน
อ๋อเราญาติจำเบอร์โทรบ่ได้นี่ครับของเรา
089 536 9717
โอเคครับผมครับผม คันสั้นเท่านี้เนาะพ่อเนาะผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางสอบถามพ่อหนูได้ครับผม คันสั้นก็สวัสดีครับกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ